เลยหรือไงเนี่ยตอนนี้ เอาไปฟังพี่ปั๊บดีกว่าค่ะเป็นยังไงบ้างนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีโปเตโต้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแจ็คครับ ครับ สวัสดีครับ
โอ
การ
การ
หล่อเนาะอุ้ย
<laughs> ปั๊บครับ
ปั๊บแล้วก็
ห่างครับห่าง
หน้าเหมือนกันมากอ่ะ
สไตล์เดียวกัน เป็นพี่น้องครับ
แต่ว่าวันนี้มาคว้ารางวัล Spicy ด้วย
ครับครับ ก็ครับ
ปั๊บ and โปเตโต้ spicy ตรงไหน
โอ้
แซ่บตรงไหนแซ่บตรงไหน
ผมว่าเราแซบหลายรสชาติครับ เราเปลี่ยนความแซบได้เรื่อยๆ อายาอา
ชิมไม่ได้กว่านี้
อายาอา
นี้ละกัน
อันนี้ชิมได้ทั้งตัวเลยครับ
แซ่บแซ่บตรง
ก็แซบแซบยังไงดี คือเราเป็น ผลิตภัณฑ์โปเตโต้ที่เปลี่ยนรสชาติไปเรื่อยๆ เราก็คงจะแซบไปเรื่อยๆอัลบั้มนี้จะแซบเป็นพิเศษครับ
ไม่ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเรายังอยู่เนาะ
ต้องอยู่ครับต้องอยู่
กี่ปีแล้วครับโปเตโต้
ปีนี้เข้าไปที่12แล้วครับ12แล้วฮะ
ยังไหวนะคะพี่โอ
ก็ยังไหวอยู่ครับ เล่นจนกว่าจะไม่ไหวครับ
ค่ะถามถึงเพลงใหม่ดีกว่า
ครับ ก็ สักพักแล้วประมาณ2 เดือนแล้วครับฮูฮูเพิ่งสักพักแล้วก็ happy มากไปเล่นที่ไหนก็คือ เป็น มันเกินคาดนะครับเกินที่เราคาดไว้ เพลงที่2ก็กำลังจะตามมาครับ ประมาณนี้ครับเดือนพฤษภาคม
เศร้าน้ำตาตกในไหมคะ
เศร้าครับตกในด้วยครับ เศร้าเลยครับ
ไม่ตกนอกนะคะ
ไม่ตกนอกครับตกในเลย
แต่พี่ปั๊บตัดผมกระชากไวมาก
พอดีว่าเมื่อวานเพิ่งไปเล่นเมื่อวาน2 วันก่อนไปเล่นคอนเสิร์ต ใช่แล้วร้อนมากครับ ก็เลยตัดสินใจตัดเลย ก่อนเล่นครับ
ลุคใหม่มาอย่าง
ก็เลยคิดลุคทหาร
ถ้าใครเห็นแบบป้ายโฆษณาก็จะแตกต่าง
<laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับนิดหนึ่งครับช่วงนี้
แต่ไม่ได้แปลว่าอกหักนะคะ
อ๋อไม่ครับไม่ เกี่ยวยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
ไม่อกหักยังดีอยู่
เปล่าไม่มี
โสดไหมคะโสดไหมคะ
โสดตลอดเวลาครับผม
เอ๊ะแต่วันนั้นไม่ใช่นี่
เฮ้ยตอนไหนอีกเนี่ย
เนี่ยแหละครับถ้ามันจะอกหักก็จากพี่จักรินเนี่ยแหละครับ
ขอบคุณแฟนๆนะคะ
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับขอบคุณแฟนๆ Spicy ด้วยวันนี้เรามา Spicy ก็ดีใจนะครับไม่ค่อยได้ออกงานก็ตื่นตาตื่นใจดี
มากมาย
งงเลยเนี่ยครับตาลายตาลายนิดนึง
ค่ะเชียร์โปเตโต้ด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะดีใจด้วยน้ำชา
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค ขอบคุณมากได้รางวัลพริก spicy
แหมชุดตัวเองไม่พลิกเลยอ่ะ
เข้ากับชุดดีป่ะคะ
จริง คนจะสงสัยว่าน้ำชาแบบออกจากบ้านนี่คิดนานไหมแบบชุด แบบ
คิดนานไหมก็คิดนะคือบางคนแบบชอบคิดอยู่ในหัวเอ๊ะวันนี้จะใส่อะไรดีเข้ากับอะไรดีอะไร อย่างเงี้ย
เป็นแบบ stylist most fashionable
ใช่ปกติก็แต่งตัวเองตลอดเนี้ยวันนี้มา spicy ก็เลยแต่งตัวให้มันดู spicy หน่อย
ให้ฉายาว่าเป็นนักร้องแม่สีตอนนี้ <laughs> สีไหนมานางต้องแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็ชอบอะไรที่มันเป็นสีสันชิคๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สีปากได้ปะคะ
สีปากด้วยนี่สีธรรมชาติ
แต่ถ้าใครติดตามตอนนี้ <laughs> ชอบจังคุณชายตัวเองร้องเพลงประกอบอยู่เศร้าจัง
เศร้าจังเดี๋ยวจะมีสนุกจังสนุกมากใช่เดี๋ยวจะมีมาอีกใช่จะแบบ <laughs> มีค่ะมีมาค่ะ
จะมีเปลี่ยนลุคกันไหมคะแบบ
เปลี่ยนลุคไหม อาจจะนิดหน่อยแต่ว่าแบบก็ไม่แต่ว่ามีความแปลกแหวกแนวมากกว่าเดิมแน่ๆเพราะว่าชาได้เข้าไปทำงานเพลงด้วยค่ะ
international นิดนึง
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อยจะมีความแปลกๆมาให้ดูกันเยอะมาก
น้ำชาผอมลงหลายคนบอกน้องน้ำชาไม่สบายหรือเปล่า
ใช่ใช่วันนี้ มาจากโรงพยาบาลเลยค่ะไม่สบายไปโรงพยาบาลชุดนี้ต่อพูดเล่นพูดเล่นให้เปลี่ยนก่อน <laughs> ไม่ไป
ป่วยเป็น
เป็น อาหารเป็นพิษ
บ่อยจุง
บ่อยจุงใช่บ่อยจุงมากเพราะว่ามันไม่รู้เป็นคนท้องมัน sensitive อะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังแข็งแรงอยู่นะคะ
แข็งแรงอยู่ค่ะยังมารับรางวัลได้วันนี้
หลายคนจะบอกว่าป่วยต่อเนื่อง
ไม่รู้ทำไมไม่แต่ก็ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะแต่แค่แบบเป็นคนอาจจะไม่ค่อยระวังเรื่องการกินอะไรเงี้ยจะแบบกินทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่ามัน บางทีก็ต้องเลือกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ปิดท้ายวันเกิดพี่ก้องเนี่ยน้อง
อ๋อเหรอ
ที่ผ่านมา
อ๋อโอเค
ตัวเองได้อะไรไหมคะ
<laughs> ไม่ได้เลยแต่ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday ก็ขอให้ <laughs> ก็ Happy Birthday ละกันขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ ออกกำลังกายเยอะๆนะ
เอาฝากเพลงอ่ะเพลงคุณชาย
อ๋อใช่เพลง รักเธอที่เป็นแบบนี้นะคะก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยเพราะว่ากำลังมาเลยแล้วละครก็ใกล้จะจบแล้วด้วยก็ขอฝากติดตามทั้งละครแล้วก็ทั้งเพลงด้วยนะคะสุภาพบุรุษจุฑาเทพสนุกมาก ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างมางานวันนี้ Spicy ของเราจัดเป็นปีแรกเลย
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ดีใจค่ะ วันนี้คนเยอะมากแล้วก็พี่ๆสื่อนะพี่ๆแบบนักข่าวเยอะมากเลยค่ะใช่
เห็นบรรยากาศงานแล้ววันนี้ทีม colorful ยังไงทำไมหูไม่สีสันจัดกว่านี้
ไม่ใช่ครับ
แพ้เขานะแพ้เขา
คือพวกเรานี่ครับ ต้องบอกก่อนว่าพวกเราสามัคคีครับ คนละสีก็รวมกันเป็น colorful ครับผม
ใช่
ดีเลยเนี่ย
พาสเทลเป็นสีลูกกวาดใช่ค่ะ
อ๋อสีลูกอ่ะถามความรู้สึกในการรับรางวัลของเราด้วยนะคะ เป็นหนึ่งในแบบว่า100คนที่สุดยอดมากๆเลย
ไว้ก่อน
ก็ถือว่าเป็นก็ดีใจแล้วแหละตั้งแต่ได้รู้ว่าติด1 ใน 100ครับผม แล้วก็แฟนคลับก็ช่วยกันกดโหวตนะฮะโหวตจนได้รับรางวัลในวันนี้นะครับ ก็รู้สึกดีใจมากจริงๆก็ ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ช่วยกันโหวตให้ไว้ได้รับรางวัลนี้นะฮะก็ขอบอกว่ารางวัลเนี้ย เป็นรางวัลของทุกคนเลยครับ ไม่ใช่ไบร์ทคนเดียวครับผม มอบให้ทุกคนเลย
ต่อซะเอกเลยค่ะก็ดีใจค่ะ เพราะว่าเป็น ดีใจที่เป็นผู้หญิง1 ใน 100คนนั้นค่ะ เพราะส่วนมากจะเป็น
นี่1 ใน 100
ไม่ใช่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายนะคะก็ดีใจที่แบบทุกคนออกให้โอกาสแล้วก็คอยโหวตติดตามมาตลอดค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็รักในตลอดไปนะคะ
ค่ะ
ก็ดีใจครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแรกของพวกเราครับ
ค่ะ
คือออกมาจากบ้านรางวัลนี้คือรางวัลแรกเลยเนาะ ก็ดีใจครับภูมิใจครับที่
ใช่
เราได้รางวัลนี้แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่ได้รางวัลนี้ครับ ก็ขอขอบคุณแฟนคลับนะครับ ก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา F9 นะครับ ขอบคุณมากครับ
แล้ว
ถามแล้วตอนนี้จะมีผลงานอะไรออกมาบ้างแต่ละคนตอนนี้แฟนคลับฝากถามมา
ค่ะก็นอกจากที่พวกเราจะมีผลงานเพลงแต่ละคนแล้วก็จะมีแบบไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
ใช
ก็
่
เดี๋ยวสักพักก็เกี่ยวกับละครเวทีค่ะ เดี๋ยวจะมีข่าวมาให้ติดตามกันตลอดนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชม
เป็นละครเวที
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามชม
ใช่ครับ
เล่นด้วยกันหมดเลยหรือเปล่า
คนละเรื่องค่ะ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมอีกทีหนึ่ง
สองคนนี้เล่นคู่กันปะคะ
เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าจะมีหรือเปล่า
รอลุ้นปีหน้าครับปีหน้ามีอยู่เรื่องหนึ่งครับละครเวที
ใช่ค่ะ
มีติดต่อมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับผม
ยังไงเดี๋ยว
แล้วก็เดี๋ยว9 มิถุนาหรือเปล่า
9 มิถุนา
จะมีคอนเสิร์ตกำลังใจครับผมพวกเราทั้ง 3คนเลย
อ่า
สามคนไปเล่น
ใช่ค่ะ
ใช่
แน่นอน
ใช่ค่ะ
แฟนคลับเจอกันแน่นอนเนาะ
ก็อยากเชิญชวนไปเยอะๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่า
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตที่เหมือนว่ารวมศิลปินเกือบทุกค่ายเลยก็ว่าได้ครับผม
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมแล้วก็ผู้ต้องขังหญิงครับผม
ค่ะ
อืม
เหมือนว่าเป็นการให้กำลังใจในการเล่นคอนเสิร์ตอย่างนี้
yeah
อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับผม
ค่ะ
ให้มาดูคอนเสิร์ตนี้กันเยอะๆครับผมก็ซื้อบัตรก็ถือว่าเป็นการทำบุญด้วยครับผมก็อยากเชิญชวนมากันครับ
อ่า ค่ะ
โอเคฝากกันไว้เนาะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนวเน็ตเหรอ ใบเน็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณน้องเต๋าวันนี้มาโชว์เสียงอลังการ
ก็วันนี้มารับรางวัลด้วยแล้วก็มาโชว์เพลงใหม่ด้วยโอ้คิดถึง
โอ้ นึกว่าเป็นแพทณปภาป่ะคะเหมือนไหม
<laughs> พี่แพทนภา เหมือนครับ สูงสูงกว่านิดนึงนะสูงกว่านิดนึง
ส้นสูงแล้วค่ะ
ส้นสูง <laughs> ครับ
พูดถึงรางวัลบ้างรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากครับก็ น่าจะเป็นรางวัลแรกๆของเต๋าเลยก็ว่าได้ที่หลังจากออกจากบ้านมาแล้วได้รับครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตแล้วก็ขอบคุณทาง Spicy ด้วยครับผมที่เสนอชื่อเข้ามาครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้ก็คว้ารางวัลเรียบร้อยแล้ว
ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วครับ
หลายคนรอว่าพี่เต๋าละครเมื่อไหร่จะออน
ละครก็ยังไม่มี plan เลยครับตอนนี้ก็ถ่ายทำไปเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ 60-70% 70% แล้วก็เรื่องเนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผม
ค่ะบางคนบอกว่าเป็นลูกรัก AF รู้สึกไงบ้างคะ
ลูกรัก AF เหรอครับผมว่า ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับก็คือมีคนรักเราแต่ว่าผมคิดว่าไม่ขนาดลูกรักหรอกเพราะว่าทางค่ายเราเนี่ย True Fantasia เนี่ยเราก็รักทุกคนอยู่แล้วเราก็รักแบบ AF ทุกคนอยู่แล้วครับผมแล้วก็เหมือนครอบครัวเดียวกันครับ
โดยเฉพาะพี่คชาเนาะ
คชา
คู่จิ้นเธอ
<laughs> เพื่อนสนิทเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทฮะคชา
อุ้ยเพื่อนสนิทตอบเป็นดาราแต่ว่ามีความ
<laughs> เพื่อนกันเพื่อนกัน
เพื่อนกัน
ครับ
พี่กันเดอะสตาร์
ฮะ
แซวเล่น
กัน <laughs> ครับผม
ส่วนหนังจะมีอีกไหมคะ
ภาพยนตร์ตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ครับเรื่องประโยคสัญญารักครับผมก็ได้เล่นกับพี่หมิวลลิตา ตอนนี้ก็ถ่ายทำไปแล้วครับเจอพี่หมิวแล้วครับพี่หมิวน่ารักมากแล้วก็พี่หมิวเขาแบบเก่งมากๆเลยแต่ก็ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่หมิวทางนี้ด้วยละกันครับผม
ก็ติดตามด้วยละกันเนาะ
ตามด้วยครับผมก็อยากให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับประโยคสัญญารักครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับแจ็คกะลีน
ค่ะ อ้าวงานเสร็จแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องโซ่สุดหล่อวันนี้ของพี่เห็นบอกว่าวันนี้มาคว้ารางวัลด้วย
คว้ารางวัลครับเพราะว่าผมเป็นคนแซ่บ
แซ่บ
แซ่บเวอร์
โหสไปซี่เนาะ
ครับผม
วันนี้แต่งหล่อมาเลยพี่โซ่
เนี้ยบครับ
ค่ะ
เอา